สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับชันในเกม Line Pay นะคะ ก็สำหรับวันนี้ชันจะพาเพื่อนๆไปย้อนหม้อกาลเวลากันนะ ด้วยความที่เป็นเดือนธันวาปลายปีใช่ไหมหม้อไม่ใช่หม้อผงเวทมนต์อ่ะจะ reset ใหม่ทั้งหมดนะคะเพื่อนๆคนไหนที่มีผงเวทมนต์เนี่ยต่อให้มีเยอะมีน้อยเท่าไหร่นะคะ ใช้ให้หมดภายในเดือนนี้เลยนะ เพราะว่าเราไม่สามารถเก็บไว้ใช้ปี แล้วก็วันนี้โปโป้แจกผงเวทมนต์ด้วยนะคะ10ผงชันได้เพิ่มมา10ผงก็จะมีอยู่ประมาณ30กว่านิดๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปหมุนกาชาปองกันเลยดีกว่านะฮะ ตอนนี้มีงบอยู่ที่187 cash กับเงินเพชรประมาณ 150,000 นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าใน34ผงเนี่ยชันจะได้อะไรบ้างนะ กดเข้าไปเลยฮะ คือชาญอะเป็น V Silver นะคะเดือนนี้ฉะนั้นจะไม่เจอพวกกาชา VIP ใดๆเลยนะ เพราะว่ากดไม่ได้ แต่ว่าการที่เป็น V Silver อ่ะมันดีตรงที่เราอ่ะจะเจอของที่เป็นเพชรเยอะ นั่นคือจุดประสงค์ของชาญในเดือนนี้นะคะ เออเนี่ยวิกอันเนี้ยแม่งโคตรเท่เลยอะ เราจะเอาจนกว่าเราจะได้วิกนะสักหนึ่งหัว ไปจ้า ชุด ขอวิกจ้า โหนายเราอยากได้วิกน่ะ เนี่ย สีขาวก็ได้ <laughs> โอ้ยชุดซ้ำแล้ว อุ้ยจะไม่ได้จริงอ่ะ โอ้ได้วิกสีม่วงนะ เอาแค่สีม่วงก็ได้นะ ต่อไปเป็นปี 2014 นะ เวลาเข้าสู่ช่วงเทศกาลคริสต์มาสใช่ไหม ตอนนี้ย้อนเวลาได้ยันปี 2020 ซึ่งเป็นปีปัจจุบันนะ เดี๋ยวจะลองย้อน 2020 สักรอบหนึ่ง เพื่อไปดูว่าเราจะเจอกาชาไหนนะฮะ อุ้ยกาชานี้ กาชาเนี้ยฉันอยากได้วิกอันนี้มากเลยอ่ะ ถ้ากด 27,000 จะได้ปะลองสักครั้ง แต่ตัวแทนชาน่ะมันมีหลายตัวแล้วไง เฮ้ยจะไม่ได้เหรอวะ กลัวแบบกด 27,000 มันจะมากไปอ่ะ อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห ของซ้ำ อีกที พอเลิก ซ้ำ2ครั้งแปลว่าเราไม่มีบุญกับมันนะฮะ เฮ้ย อุตส่าห์เจอกาชาที่แบบชอบแท้ๆ ทำไมมันกดไม่ได้วะ แบบว่าโชคไปอยู่กับตัวแทนหมดแล้วนะ เมื่อวานที่อัดคลิปบัตรวีไป โหได้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลย ตัวหลักก็เลยแบบเริ่ม ปี 2017 ถ้าเรียงปีผิดต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้ก็ไม่กดนะ 2018 อยากได้พวก OOTD อ่ะ อยากได้เยอะๆเลยอ่ะ เนี่ย พอรู้สึกว่าเงิน 150,000 ก็แบบยังเยอะไม่มากพอนะ กดใช้ไปแล้ว 20,000 กว่าบาทเพื่อวิกผมอันนั้นนะ กดนี้ได้ไหม อันนี้ไม่กดนะคะ อันนี้มันเป็นกาชาที่ return กลับมาเรารอบนึงนะ ตอน return กลับมาฉันก็ไม่ได้กด ต่อไปเป็นปี 2019 9 จ้า อันนี้ก็ไม่กดนะ ทำไมเจอแต่กาชาปองที่มันไม่ถูกใจเลยวะ 2020 ย้อน 2020 แค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็จะไม่ย้อนอีก <laughs> สลิปปี้ อันเนี้ยชุดนอนอะ ชุดนอนมันน่ารักนะ เดี๋ยวจะกด แต่กดครั้งเดียวพอ โอ้ยที่แปะหัว โอ้ยได้วิก ครั้งเดียวไม่มีอยู่จริง <laughs> บอกจะกดครั้งเดียวพอได้ของที่มันแบบไม่ค่อยโอเคก็กดใหม่ ลายมาก 2013 นะ อุ้ย Outer Space กาชาปองนะฮะ อยากได้ชุดสูทอะตลก เราจะ สอยชุดสูทกันนะฮะ เรียบร้อย นี่ดิเวลากดกาชาปองอะมันจะต้องแบบ เฮ้ย พูดอะไรก็ต้องอยากได้แล้วกดได้เลย เกมมันถึงจะสนุกนะฮะ การไม่เกลือเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึก enjoy กับเกมมากขึ้น แต่ปกติเราเป็นพวกแบบเกลือ อันนี้อยากได้ชุดอะ อยากได้ชุดสีเขียวอันนี้เลย จะได้ป่าวะ ผ้าคลุมก็ได้ เอาชุดไหม โอ้ได้วิกอีกหนึ่งครั้งนะฮะ โอ้ได้ผ้าคลุม ไม่ได้ชุดนะฮะ โรมิโอเมื่อกี้ 2014 ต่อไปเป็น 2015 2015 Fur Forest Tea นะคะ เดือนที่เราก็เจอแต่ว่าไม่ได้กดเหมือนกัน เดือนนี้ก็ไม่กดเหมือนเดิม <laughs> เป็นปี 2016 ดิชั่นแมกกาซีนนะคะ อ๋อ อันนี้ฉันเคยกดไปแล้วด้วย เอ้ย ชุดเท่ว่ะ เอ้ย อยากได้ชุดน่ะ โอ้ย ชุดสวยๆทั้งนั้นเลย โอเค เราไปกดนะฮะ 10 ครั้งไปเลย อยากได้ชุดตัวชายอาจจะได้ไหม ผมขอแล้วกันนะ ขอกันซึ่งหน้าชุด โอ้ย ไม่ได้ชุดตัวชายอ่ะ โห อะไรกันครับเนี่ย โอ้ยไม่ได้ชุดนี้อ่ะ เสียดายว่ะ แต่กดไปแล้วตั้ง 18,000 เว้ยแต่ได้อันนี้ไม่เป็นไร ได้ชุดฮูดนะคะ แล้วก็ได้ วิกผม ได้น้องกระเป๋าด้วย รองเท้าตัวชาย เสียดายว่ะ ทำไมไม่ได้ชุดน่ะ อีกสักทีนึง พอกันที ไม่เอาก็ได้ ไม่เอาหรอก เดี๋ยวไปหาอันอื่นก็ได้ เมื่อกี้ปี 2016 นะ ต่อไปเป็น 2017 ไปเลยจ้า Checkmate Interior นะฮะ เจอกระชา Checkmate จริงแล้วเจอเป็น interior ด้วย สุดยอดอะ ใครจะหาเจอแบบผมเจอบ้าง ปีเมื่อกี้ปีอะไรวะ 2016 ปะ ต่อไป 2017 ผิดปีแน่เลยอะ เหมือนจะแบบมาผิดปี Spooky Christmas นะฮะ 10 cash โอ้ย เป็นกระขนนกนะ โอ้ย เคยกดไปแล้วด้วย เคยกดไปแล้วเราไม่ได้ของที่อยากได้นี่แปลว่าเกลือนะ เออ มันก็เท่นะ มันเท่ตรงมีนกเนี่ยแหละ กด อ่ะ เดี๋ยวกดสักครั้งหนึ่งนะฮะ จะได้อะไร หวังว่าไม่ได้ interior นะ โอ้ย ได้เป็นชุดผู้หญิงไง ต่อไปเป็นปี 2018 นะ โห ผงเหลือ 20 ผงแล้วอะ เดือนนี้ฉันดองผงได้ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะ ไม่ค่อยได้ดูอะไรวะ ดู free gift เลยไม่ค่อยได้ผงนะ โอ้ my princess นะ 3 cash กดดีไหมเนาะ กระชาอะไรวะเนี่ย เป็นกระชาของตัวผู้หญิงนะ เฮ้ย อยากได้อันนี้น่ะ เอ้ย เนี่ย อยากได้ผ้าคลุมอ่ะ ลองดู ขอผ้าคลุมแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆ จะได้ปะ โห ได้ ได้ของตกแต่งนะ ของตกแต่งบ้านผมมันมากเกินพอแล้ว มีเป็นพันชิ้นอะของตกแต่งบ้านฉันอะ ของจะเต็มเพราะ interior นั่นแหละ จะรีทิ้งก็บางทีก็เสียดาย เก็บมานานไง บางอันมันก็แบบเก่าๆ มันชอบมี feel แบบว่า เฮ้ย อย่ารีเลย เอาไว้แต่งแบบนี้แนวนี้อะไรเงี้ย ถามว่าเวลาจริงแต่งไหม ก็ไม่ได้มีเวลาว่างแต่งขนาดนั้น เอ้ย นี่ อันนี้ชุดที่เราไม่ได้ในเดือนที่แล้วนะ เดือนนี้เราต้องได้ ไป กด <laughs> 2 กดครั้งที่3นะ ถ้าไม่ได้ไม่เอาก็ได้ โอ้โห ครั้งที่4 พอ ทำไมอ่ะ ข้ามเดือนมายังกดไม่ได้อีกอ่ะ โหดร้ายสุด แค่ชุดเองปะวะ หงุดหงิด ตื่นมาตอนเช้าอัดคลิปใช่ปะก็แบบมีเรื่องหงุดหงิดแหละ ไม่ได้ของที่อยากได้ ไป 1 2 3 ที อีกทีหนึ่ง โอเคพอ ต่อไปเป็นปี 2015 นะ โห นี่ได้ชุดตัวชายดีๆมั่งยังเนี่ย ซึม เริ่มซึม <laughs> กระชาอะไรวะเนี่ย เป็นกระชาห้องอาบน้ำนะ เออ ตลกว่ะเฮ้ย เท่อะไป บับเบิ้ลบาร์นะฮะ โห ได้ประตู ถามจริงเถอะ โอ้ย ได้แต่ interior เหรอ เฮ้ย <laughs> ได้ฟองปิดหัวอีกทีนึงนะ โอ้โห interior แบบจุกๆเลยนะเมื่อกี้ ทำไมได้ interior เยอะจัง ปีสุด ไม่ใช่ปี เดือนสุดท้ายของปีแล้วแท้ๆ น่าจะแบบเจอกาชาปองดีๆบ้าง เหมือนกัน โอ้ อันนี้ดีนะคะ เป็นกาชา good luck ไอ good luck item ก็คือ อันนี้มันเป็นเทพ ไม่ใช่เป็นเทพ เป็นยักษ์โอนี้นะ เดี๋ยวฉันจะกดให้ได้วิกให้ได้ ขอวิก รู้สึกว่าเดือนเนี้ยกดอะไรแล้วมันแบบไม่เข้ามือเลยอะ แบบกดแล้วมันไม่ได้ของที่อยากได้อะ ดูดีจะได้ปะ โห กาชามัน 2,000 เองอะ ไม่อยากปล่อยเลย หนักละ หนักละ อีก2ทีนะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาก็ได้ วิกเนี่ย โอ้แต่อยากได้วิกว่ะ วิกสีทองด้วย เนี่ยนะคะ มันดีแล้วที่ได้วิกนะ หมดเยอะเหมือนกันนะเมื่อกี้ เป็นหมื่น <laughs> โอ้ย หมดตัวละ เนี่ย 150,000 ไม่พอจริงๆด้วยนะ เมื่อกี้ปี 2016 ใช่ไหม ต่อไปเป็น 2017 ว้า ชุด เป็นธีมคริสต์มาสนะคะ เป็นของติช่าของเดือนธันวานะ เดี๋ยวกด 18,000 เลย จะเอาชุดผู้ชายนะ แล้วตอนนี้เงินก็จะเหลือประมาณ 40,000 กว่าบาทนิดๆ ชุดผู้ชาย อุ้ยได้ชุดหนึ่ง เรียบร้อย ได้ชุดผู้ชายมาชุดหนึ่ง แล้วก็ได้วิกตัวชายมาตัวนึงนะคะ โอเค สบายใจ ต่อไปเป็นปี 2010 เท่าไหร่แล้ววะ 10 16 17 18 ปี 2018 ใช่ไหม พอไม่ค่อยเจอกาชาแบบกาชาแคสก็ไม่เจอเลยนะ <laughs> ไม่ค่อยไม่เจอเลยอะแบบช่วงแบบ15 16เนี่ย ปกติถ้าเป็นวีโกอะชันจะเจอ กาชาแคชเยอะกว่านี้นะ โอ้อันนี้เคยกดไปแล้วนะคิวตี้คลินิกกดไปเยอะด้วย กดไปเยอะแต่ได้ของซ้ำ ได้วิกซ้ำประมาณ 3-4 อันอะตอนกด ต่อไปเป็นปี 2013 นะคะย้อนไป 2013 อีกรอบ เอ้ยหมวกน่ารักอะเนี่ยหมวกสีขาวอันนี้น่ะ Pastel Cutie กาชานะฉันอยากได้หมวกสีขาวอะ โหเห็นเงินเหลือ 40,000 ก็เสียใจจัง จากคนเคยมีเงินเยอะๆ 40,000 กับ 10 ผงนะคะเดี๋ยวมาดูว่าจะเจออะไรที่มันพีคๆอีกหรือเปล่านะ 2014 เอาจริงเจอกาชาแคทบ้างก็ได้นะไม่เจอแคทเลยทีเนี้ย พอเจอเพชรก็ไม่เจอแคทแต่อย่างใด เอ้ยอันนี้ชุดสวยว่ะ กระเป๋ามาแล้วหนึ่ง ขอแบบเสื้อขอกางเกงอีกสักชุดหนึ่งโหกระเป๋าซ้ำ โอเคเราได้1ชุดมาจากอันนี้นะฮะ เออชุดนี้เท่มากเลยอะ ต่อไปเป็นปี 2015 เสียดายถ้ามีเพชรเยอะกว่านี้นี่เหมาหมดแล้วนะเมื่อกี้ Starlight Party นะฮะ 10 แคช ไม่น่ากดด้วยไม่กดนะ เนี่ยพอเจอกาชาแคชก็ไปเจอแบบแต่อะไรแบบเนี้ย <sighs> เมื่อกี้ปี 2000 เท่าไหร่วะ 2013 14 15 ต่อไปเป็น 2016 นะ อันนี้ก็ดี เนี่ยอันนี้อยากได้ชุดสีน้ำตาลเนี่ยไม่สีเขียว ไป เอ้ยน่ารักเป็นเสื้อสีชมพูนะ ต่อไปเป็นปี 2017 2017 นะฮะ กดไปปรืบ เอสเตอร์เดมอนนะกาชานี้ถูกย้อนกลับมาด้วยนะ โอเคเดี๋ยวฉันจะกดก็ได้นะสักครั้งหนึ่ง อยากได้วิกตัวชายไป ปรากฏได้รองเท้า ร้องไห้ได้รองเท้าเฮ้ย เชอรี่ขึ้นอ่ะออร่าปะเฮ้ย เจ๋ง ได้ออร่านะคะ ลูกไฟนี่นะ โหดีนะไม่ได้ประตูเนี่ยมีประตูด้วย สุดยอดอย่างน้อยเราได้ออร่ามา1ชิ้นปังๆนะฮะ เมื่อกี้ปี 2000 เท่าไหร่วะ 16 ใช่ไหมต่อไปเป็น 2017 เอ้ย กาชารองเท้าแกะ โอ้ย นี่ไง อันนี้ที่ผมอยากได้นะฮะ น้องรองเท้าอันนี้เลยนะ กด10จะได้ไหมวะ หรือจะลองเสี่ยงดวงไปทีละอย่าง โคตรเสี่ยงเลยอะ แต่อยากได้นะ ลองกด ได้ออร่า อยากได้รองเท้า ได้ของซ้ำนะ โอ้ได้พื้น อีกสักที โอ้ยไม่ได้อ่ะ ไม่ได้ของที่อยากได้แล้ว เนี่ยรองเท้าเนี่ยโคตรน่ารักเลย เอ้ย เมื่อกี้ได้ออร่าหรือของตกแต่งวะนะ มันออร่าหรือของตกแต่งอะ มองไม่ทันอะ แต่เห็นว่าเป็น SR ปรากฏว่าเป็นของตกแต่ง ซึมนะ แบบเราได้ของแบบนี้แล้วเหรอครับ Song of Sunlight นะฮะ เฮ้ย เท่จัง อุ้ยออร่ากาชาปองนี้เท่เหมือนกันนะ โอ้เคยกดไปแล้วด้วย กดไปแล้วแล้วก็เกลือไปแล้วด้วยนะ มาจะกดสักหน่อยนึงนะฮะ ของตกแต่งนะ โอ้ยได้เป็นปีกที่ฉันมีแล้วนะ เฮ้ย โคตรเกลือเลยเดือนธันวานี่มันอะไรกันครับเนี่ย เกลือจนแบบซึมหมด ต่อไปเป็นปี 2013 นะ โอ้ยก็ชาซ้ำ ย้อนกลับมาให้ผมเอาวิกสีขาวใช่ไหมล่ะ โอเค โอเคเลย ไม่เอาก็ได้สีขาวน่ะ ฉันมีตัวแทนที่มีวิกสีขาวอันเมื่อกี้แล้วนะ คือตอนกดตัวแทนอะกดครั้งเดียวแล้วก็ได้เลย เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวหลักมันอาจจะได้เหมือนกันก็ได้ มันคิดผิด อันนี้กดสักหนึ่งครั้งนะฮะ ได้กระเป๋า แล้วก็ปี 2015 ผงจะหมดแล้วเหลืออีก2ผงสุดท้ายจะเจอกาชาดีๆไหม 2015 โห เจอกาชาซ้ำ ผงอันสุดท้ายนะคะไปที่ 2016 เดือนนี้เป็นการกดที่แบบเหนื่อยใจอนาถจิตมากเลยอะ เฮ้ย กาชาอะไรครับเนี่ย อ๋อ กาชาปองนี้ ฉันอยากได้วิกนะ แล้วก็เนี่ยชุดก็เท่อะ ไป กดที่ ดูดิได้อะไร อยากได้วิกตัวชายอะ ตัวแทนกด ได้วิกตัวชายด้วยนะอันเนี้ย ขอบคุณสำหรับเก้าอี้นะฮะ พอเซ็งไม่กดแล้วนะฮะ ก็ complete ของไอแฮมโปโปก็คือเป็นหมวกองุ่นนะ หมดแล้วนะคะ 34 ผง หมดเงินไป 130,000 กับแคสอีกประมาณ 90 เดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะ รับเพชร <laughs> ของซ้ำเต็มเลยนะ เนี่ยได้อันเนี้ยซ้ำอ่ะ อ๋อ ไอกาชาแกะคือได้ออร่าจริงๆนะ มาแต่งตัวกันดีกว่า ก็ได้ของมาเยอะเหมือนกันนะ ว่าแบบได้มาประมาณกี่หน้าวะเนี่ย 8 8 8 36 8 3 24 32 40 48 ประมาณ 50 กว่าชิ้นนะคะ ของที่ได้มา เดี๋ยวแต่งตัวก่อน วิกที่ได้มานะ โอ้โห วิกอันนี้โคตรเท่เลย สีม่วงนะ อันนี้ก็ดี ระหว่างสีม่วงกับสีทอง เราใส่สีทองก่อนนะ เพราะว่า <laughs> ช่างเหตุผลมันไปละกัน แต่ว่าเอาเป็นว่าใส่สีทองก่อนนะ อ๋อ อันนี้มันเป็นชุดกระโปรงป่ะ เสียดายมันเป็นกระโปรงนะ นึกว่ามันเป็นแบบเสื้อ เฮ้ย อันนี้เท่ อันนี้เป็นชุดจากกาชาของนางเลยนะ ที่เป็นลายเสือเนี่ย เราใส่เป็นชุดอันนี้ดีกว่า เป็นสีแดงสีเหลืองนะ สีเหลืองตัดกับสีวิกเลย ส่วนรองเท้า เฮ้ย มันจะเหลืองไป ใส่เป็นคู่นี้แทนนะฮะ ขอใส่เล็บ ใส่แก้ม เอ้ย อันนี้สวย อันนี้ก็ดีนะ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเทศกาลคริสต์มาสใช่ไหม มันก็จะแบบ มันจะไม่เข้ากับธีมนะฮะ เราใส่เป็นออร่าอันนี้ เฮ้ย ใส่ปีกทำไม เอาถอดปีกออก อันนี้ไม่ใส่นะ อันนี้ก็โคตรตลกเลย ถือตุ๊กตาหมีไหม อุ้ยมีจมูกแล้วอะสามารถแต่งแบบคอสเพลย์ตือโป๊ยก่ายได้แล้วนะ กระเป๋าซ้ำ มีใส่ผ้าคลุมด้วย นี่ผ้าคลุมสีแดง โคตรเท่อะใส่หมวก เอ้ย ได้อยู่นะ ไม่ใส่อันนี้แล้วกัน ใส่ต่างหูด้วย ใส่เล็บ โอเค มีแบบสีทองนะฮะ บันทึกเลย เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นประมาณนี้สำหรับไอเทมทั้งหมดที่ฉันใช้ผงย้อนเวลากลับไปเจอมาได้นะคะ ยอมรับว่าค่อนข้างที่จะแบบแอบ fail นิดนึงนะ แบบว่ามันไม่ค่อยเจอของที่รู้สึกว่า โอ้ยอยากได้มากเวอร์ ของที่อยากได้ก็กดไม่ได้นะ เสียเพชรไปประมาณ130,000ก็คือเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ cash 90 กว่า cash เพื่อแลกของซ้ำมาเต็มเลย เสียดายกับกาชาแก่อะเจอไอ้รองเท้าฟูๆนั่นแต่ว่ากดมาไม่ได้แล้วนะ ไม่เป็นไร ถ้าปีหน้าสามารถยังเจอได้ ฉันจะต้องเอารองเท้าคู่นั้นมาอยู่ในตู้เสื้อผ้าฉันได้แน่นอนนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจฉันจะมาอัปเดตเพิ่มเติมทำคลิปให้ดูนะคะ ขอให้เพื่อนๆไม่เกลือกับการย้อนมอนครั้งนี้ด้วยนะ มีผงเท่าไหร่ใช้ให้หมดนะคะ เพราะว่าผงมันจะรีเซ็ตนะ ก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย